ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นี่คือเสียงจากทิดบ้วนบางประมา อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ เราคุยกับท่านเป็นประจำ นะฮะคลิปเสียงก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์มีเช้าและเย็น ส่วนค่ำของวันจันทร์ก็มีรายการ คลินิกเกษตร นะครับทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆแล้วก็วันศุกร์ก็เป็นรายการสุขกับสหายเกษตร ทีนี้ระยะนี้ผมกำลังคุยกับท่าน งานเกษตรกำแพงแสนเลิกไปแล้ว แต่ ผมคุยกับท่านว่ามีอะไรในงานเกษตรผมก็เก็บตกเอามาและที่ผ่านมานั้นได้คุยกับท่านในหัวข้อว่า งาน นิทรรศการงานวิจัยและนวัตกรรม ที่เขาแสดงนั้นมีอะไรบ้าง และก็พูดมาถึงเครื่องมือ ในการวิเคราะห์ ความอ่อนแก่ทุเรียน รุ่นที่ 3 ด้วยเทคนิค NIR นะครับโดยผลงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ทีนี้มันมีอีกเครื่องหนึ่งครับเขาเรียกเครื่องวิเคราะห์ รสชาติทุเรียนแกะเนื้อ ด้วยเทคนิค NIR นี่ก็ผลงานวิจัยดร.รองศาสตราจารย์ดร.รณฤทธิ์ นะรณฤทธิ์ฤทธิรนนะครับ อยู่ที่ ภาควิชาวิศวกรรมการอาหารคณะวิศวกรรมศาสตร์ กำแพงแสนเนี่ยนะครับ เห็นไหมมีทั้งเอาเครื่องส่องข้างนอกก็รู้แล้ว ว่าทุเรียนเนี่ยมันแก่มันอ่อนแค่ไหนอันนี้เอาเนื้อมาเอามาวิเคราะห์ดู ว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็ เป็นผลงานที่น่าสนใจสำหรับบุคคลในแวดวงการทุเรียน นะครับ อีกเครื่องหนึ่งครับเครื่องวิเคราะห์ธาตุอาหารในดิน แบบพกพา ด้วยเทคนิค NIR นะ ผลงานวิจัยของคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนะครับ ท่านก็มาคุย กับรองศาสตราจารย์ดร.รณฤทธิ์ฤทธิรน นะครับว่าเครื่องนี้ มันเป็นยังไง นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรามีเครื่องมือนี้แล้วเนี่ย มันก็สามารถที่จะนำไปใช้ วิเคราะห์คุณภาพดินได้เป็นอย่างดีนะครับ เครื่องวิเคราะห์ อะไมโลสข้าวเปลือก แบบพกพาด้วยเทคนิค NIR เทคนิค NIR เป็นยังไงก็ มาสอบถามกันเองนะครับ เนี่ยก็ที่ภาควิชา วิศวกรรมอาหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสนเช่นเดียวกัน ระบบปฏิบัติการเจาะเลือดแกะ เพื่อผลิต พลาสมาคุณภาพสูงจากเลือด สำหรับกระบวนการตรวจเชื้อโรคทางการแพทย์ นะครับถ้าขึ้นด้วยว่าเป็นเครื่องนู้นเครื่องนี้แล้ว ก็ยังเป็นผลงานวิจัยของ คณะวิศวกรรมศาสตร์กำแพงแสน นะก็มีนักวิจัยร่วมกับคณะเกษตรของกำแพงแสนนะครับ อีกหัวข้อหนึ่งครับ ดัก เขียนว่า DUC ดักบัก BUG สารกำจัดแมลง ประสิทธิภาพสูงที่มีส่วนผสมของเปลือกไข่เป็ด ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นะฮะอ้าวดูว่าผลงานวิจัยนี้ได้รับ หนึ่งรางวัลเหรียญเงิน จากการประกวด ผลงาน นวัตกรรมสายอุดมศึกษา ประจำปี 2567 ของวช.นะครับนี่ก็ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเครื่องอัดกระถางปลูกแคคตัส นะครับ เครื่องอัดกระถางปลูกแคคตัส รักโลก และ ผลิตภัณฑ์ นะก็หมายความว่าแทนที่จะไปปลูกใน ภาชนะพลาสติกนี่ก็เป็นภาชนะที่เรียกว่าทำมาจากอุปกรณ์วัสดุธรรมชาติอย่างเช่นแกลบฟางข้าวขี้เลื่อยขุยมะพร้าว เดี๋ยวผมค่อยนำรายละเอียดมาบอกกล่าวกับท่านในโอกาสต่อไป นะครับ เดี๋ยวกลัวจะไม่จบเอาให้จบนะฮะ ต้นแบบ การกระตุ้นการผลิตสารชะลอการฝ่อลีบของกล้ามเนื้อจากส่วนโคนเหลือทิ้งหน่อไม้ฝรั่ง ไอ้คำว่า โคนเหลือทิ้งของหน่อไม้ฝรั่งหมายความว่า เวลาตัดหน่อไม้ฝรั่งเนี่ย มันยังมีส่วนโคนติดอยู่ ที่ต้นที่หน่อนั่นนะฮะ งั้นแทนที่จะทิ้งไปโดยเปล่าประโยชน์ นะครับเขาก็เอามาผลิต สารชะลอการฝ่อลีบของมวลกล้ามเนื้อนี่เดี๋ยวทิดบ้วนบางประมา ต้องไปหามากินแล้ว เขาเรียกว่า KU Pro Booster Snack Bar นะนี่น่าสนใจ การใช้ประโยชน์จากเลือดสุกร ในการเป็นอาหารเสริมสู่การผลิต ในเชิงพาณิชย์ นะครับนี่ นะเลือดสุกรเนี่ย เอาไปทำเป็นอาหารเสริม นะครับ แล้วก็ แจ๊บแจ๋วถังเช่า คอดี้ชิวี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อาร์ม อันอาจงามคณะศิลปศาสตร์ นะและวิทยาศาสตร์ นะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่ก็เป็นการศึกษาเรื่องของถั่งเช่า นมผงแลคโตสต่ำ กลิ่นเมลอน ทางเลือกโปรตีนคุณภาพดีสำหรับผู้ที่แพ้นมวัว อันนี้ก็น่าสนใจนะเขามีเมลอนเขาไปผสมผสานด้วย อีกหัวข้อหนึ่งครับ ผลิตภัณฑ์โรยอาหาร ที่มีส่วนประกอบของกุ้ง ด้วยคุณค่านวัตกรรม แบบเปิดที่เรียกว่า Open Innovation ภายใต้แนวเศรษฐกิจหมุนเวียน Circular Economy ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลุงทิพย์ไทยสม สาขาวิชาการตลาดภาควิชาบริหารธุรกิจ และการบัญชี คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับนี่ก็ เป็นอีกหัวข้อหนึ่งนะฮะ ส่วนอีกหัวข้อต่อไปก็โค้ชจิตวิทยาการกีฬาปัญญาประดิษฐ์ AI นะฮะ การพัฒนาหลักสูตรผู้ประกอบการธุรกิจ บริการผู้สูงวัยด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัล งานบริการวิชาการศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพเกษตร นะครับ แล้วก็ 7S โมเดล กับการพัฒนาชุมชนต้นแบบ DIY Mini CNC Laser นะ Engraving at School นี่ก็ไปทาง ครุภาควิชาครุศึกษา คณะศึกษาศาสตร์และพัฒนาศาสตร์ นะครับ และพี่น้องครับ ในงานเนี่ยนะมีอีกเรื่องหนึ่งนะ กรอบ ตัวชี้วัด ESG และเกณฑ์การประเมินผลกระทบของป่าชุมชน ในประเทศไทย นะคลินิกเทคโนโลยี นะ INSE นี่นะครับ ก็ เป็น งานนวัตกรรมและพันธกิจเพื่อสังคม นะ แล้วก็นอกจากนั้นในงานเนี่ยเขามีตารางกิจกรรมอะไรเยอะแยะแต่ไม่ต้องบอกแล้วเพราะว่า งานมันจบไปแล้ว นี่คือรายละเอียดจาก สูจิบัตร นิทรรศการด้านวิจัยผมเข้าใจว่า ถ้าเผื่อท่านไปสืบค้น ทางสื่อโซเชียลมีเดียนั้น น่าจะมีรายละเอียด แล้วเดี๋ยวรายละเอียดในแต่ละเรื่องแต่ละชนิดเนี่ย ผมจะหยิบยก นำมาเล่าสู่กันฟังในรายการของเรานะครับ พี่น้องครับที่ผมนำเรื่องพวกนี้มาพูด แล้วผมไม่ได้เอารายละเอียดในงานมาพูดเราก็มีการแข่งขันมีการประกวดวง โยธวาทิตมีการประกวดการร้องเพลงลูกทุ่งลูกกรุงระดับนั้นระดับนี้ นะมีร้านค้าต้นไม้มีต้นไม้ที่น่าสนใจเยอะแยะ เดี๋ยวผมค่อยๆทยอย เล่าให้พี่น้องแฟนๆรายการได้ฟังก็ถือซะว่าทิดบ้วนบางประมา อาสามาเที่ยวชม นะนิทรรศการงานวิชาการในงานเกษตรกำแพงแสนนะครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร